ปัจจุบันเป็นยุคสังคมแห่งการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดกรอบทิศทางการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นคนดี มีปัญญา มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีขีดความสามารถในการแข่งขันในเวทีโลก พร้อมทั้งปรับกระบวนการพัฒนาหลักสูตร ให้กระจายอำนาจทางการศึกษาให้กับท้องถิ่น โดยสถานศึกษามีบทบาท มีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตร เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพและความต้องการของท้องถิ่น
แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นบูรณาการการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ศูนย์การเรียนรู้กระเบื้องดินขอ เป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชนที่สืบทอดภูมิปัญญามาจากบรรพบุรุษที่ทรงคุณค่ายิ่งนัก คือการนำทรัพยากรในแผ่นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ ประสานกับภูมิปัญญามาสร้างให้เป็นแผ่นกระเบื้องดินขอ แล้วนำมาใช้ประโยชน์ สร้างที่อยู่อาศัยจากธรรมชาติได้อย่างงดงาม ศูนย์การเรียนรู้กระเบื้องดินขอ เป็นแหล่งเรียนรู้บูรณาการที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย เช่น กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ มาตรฐานง 2.1 เข้าใจมีทักษะที่จำเป็น มีประสบการณ์ เห็นแนวทางในงานอาชีพ ใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาอาชีพ มีคุณธรรมและมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม มาตรฐานส 3.1 เข้าใจและสามารถบริหารจัดการทรัพยากรในการผลิตและการบริโภค การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่จำกัด ได้อย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า รวมทั้งเข้าใจหลักการของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ มาตรฐานส 1.2 เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างทัศนศิลป์ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม เห็นคุณค่างานทัศนศิลป์ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทยและสากล นอกจากนี้ยังสามารถเรียนรู้บูรณาการกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น ๆ ได้อีก ตามสารสนเทศแหล่งเรียนรู้ในชุมชน เช่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย และคณิตศาสตร์ แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น บูรณาการการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning กระเบื้องดินขอชุมชนแม่เหียะ เป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชนที่สืบทอดภูมิปัญญามาจากบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่น นั่นคือการนำทรัพยากรในแผ่นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยกรรมวิธีของภูมิปัญญา มาสร้างให้เป็นแผ่นกระเบื้องดินขอ แล้วนำมาใช้ประโยชน์ สร้างที่อยู่อาศัยจากธรรมชาติได้อย่างงดงามค่ะ ค่ะพ่อครูสมานคะตอนนี้นะคะทางเราอยากทราบว่า ประวัติความเป็นมาในการที่พ่อครูได้สืบสานการทำหรือการปั้นกระเบื้องดินขอของชุมชนแม่เหียะ นะคะอยากทราบความเป็นมาว่าสืบทอดมาเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับก่อนอื่นพ่อครูต้องกราบสวัสดี ทุกท่านนะครับผม จริงๆแล้ว ภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่สืบเนื่องมานี้ก็คือเป็นพ่อครูเป็นรุ่นที่3แล้ว จริงๆแล้วต้องขอบคุณ ตระกูลต้นตระกูลของเมขลาเพราะว่า เพิ่นไปคิดไป เดินทางไปต่างบ้านต่างเมืองเพิ่นไปเอา ไปหาต่างบ้านต่างเมืองเพิ่นมุงดินขอเพราะว่าสมัยแต่ก่อนทางบ้านเรานี่จะมุงตอกมุงคา
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เลยเอามาคือราษฎรในหมู่บ้านในตำบลแม่เหียะทำเพื่อเอาใจมุงหลังคาแทน ครับปัจจุบันพ่อครูไปเอาต่างอำเภอมา
ค่ะ
ที่มีบ่อดินเป็นดินเหนียว เป็นคุณสมบัติที่จะต้องมาใช้ปั้นดินขอแล้วก็บล็อกยิมหรือ ผงที่ใช้ปู ไอ้รองแผ่นพิมพ์ก็คือขี้เถ้าที่เผากระเบื้องนะเอานำมาใช้
ค่ะ อื ค่ะ ค่ะ
ก็คือวัสดุที่หาง่ายที่สุดในครัวเรือนเพราะว่าเราคงความเป็นความโบราณไว้ทุกขั้นตอนเหมือนสมัยโบราณทำทุกอย่างครับผม
ค่ะ ความธรรมชาตินะคะ ค่ะค่ะ ค่ะและดินเหนียวนี่จำเป็นที่จะต้อง ต้องคัดสรรไหมคะว่าดินเหนียวแต่ละที่นี่จะต้องเหมือนกันไหมว่าจะต้องมีคุณลักษณะยังไง
ถ้าขึ้นต้นคำว่าดินเหนียวแล้วใช้ได้ทุกแหล่งใช้ทุกนี่เพราะว่า
อ๋อ ค่ะค่ะ
การนำมาผลิตดินขอ
ค่ะ
เราต้องการความเหนียวของเนื้อดินความแน่นของเนื้อดินเพราะว่าขั้นตอนการทำมันจะต้องสัมผัสทุกขั้นตอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันมีความเหนียวพอมันก็จะขาด ถามว่ารายรับรายจ่ายมันก็มี สมัยก่อนก็คือหาง่ายๆในตำบลแต่สมัยนี้มันต้องข้ามอำเภอไปมันก็มีค่าใช้จ่ายอาจจะเป็นค่าไปซื้อดินซื้อวัสดุหรือไม้ฟืน ปัจจุบันพ่อครูขายแผ่นละ3 บาท
ค่ะ
ต่อแผ่นที่ปั้นมาแผ่นละ3 บาท ก็ บวกลบคูณหารแล้วก็พออยู่ได้ ประโยชน์ก็คืออันดับแรกคือครอบครัวของพ่อครู
ค่ะ
หรือว่าคนที่ ผู้สูงวัยที่มาทำงานในบ้านก็บ่ต้องออกไปแย่งงาน
ค่ะ อืม
ในตัวเมืองหรือว่า
ค่ะ
ในที่อื่นเพราะว่าต้องมีค่าเดินทาง
ค่ะ
พอทำออกมาแล้วประโยชน์ของกระเบื้องดินขอแล้วก็คือเอามุงหลังคาอย่างบ้านพ่อครูอย่างบ้านหลังเก่าของป้อของพ่อครู
ค่ะ ค่ะ ก็นี่คือคุณค่านะคะ คุณค่าของ กระเบื้องดินขอนะคะ ก็อาจจะเช่นเราเห็นว่าในวัดวาอารามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเชียงใหม่ก็ดีในลำพูนหรือว่าในทุกๆจังหวัดในล้านนานะคะ เราก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ ความสวยงามศิลปะหัตถกรรมของ ชาวล้านนาเรานะคะพ่อครูนะคะ ก็หลายๆวัดเราก็จะสังเกตเห็นว่ามีการใช้กระเบื้องดินขอซึ่งจะสวยงามนะคะ คุณค่าของมันอยู่ที่ เป็นการที่เราสร้างผลงานจากด้วยสองมือของเรานะคะ จากนี้อยากทราบว่าแนวคิดในการอนุรักษ์การปั้นดินขอของพ่อครูแม่มีแนวคิดว่ายังไงจะให้สืบสานต่อไปในชั่วลูกชั่วหลานนะคะพ่อครูคะ
ครับผม ครับการปั้นกระเบื้องดินขอ มาช่วงหลัง พ่อครู ได้ร่วมกับทางเทศบาลเมืองแม่เหียะ
ค่ะ
เราได้เปิด แหล่งปั้นดินขอของพ่อครูเป็นศูนย์เรียนรู้ ที่เปิดรับบุคคลทุกองค์กรที่อยากจะได้ มาเยี่ยมมาชมมาหาความรู้ความ เพื่อนี้งานให้กับคุณครู มีหลายสถาบันที่ส่งนักเรียนนักศึกษาเข้ามาศึกษาดูงานไปทำกลุ่มงานส่งทางอาจารย์ ก็พ่อครูก็ดีใจเนาะที่ยังมีกลุ่มนักศึกษากลุ่มคนทั่วไปคนรุ่นใหม่ที่บ่เคยรู้บ่เคยหันแต่ยังมีความสนใจจะทำโครงงานรูปแบบของภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยที่ว่ายังบ่รู้ว่าที่บ้านพ่อครูเพิ่นแปลงอิหยังเตื้อจะมาดูมาตั้งใจมาทำพอมาทำแล้วก็สามารถทำให้ ชื่อเสียงเนาะชื่อเสียง
ค่ะ ค่ะ
คำว่าดินขอของแม่เหียะเนี่ย
ค่ะ
ดังไปทั่วประเทศเลย ถ้าสนใจที่จะเข้ามาศึกษาดูงานก็ดูติดต่อลง Facebook ดินขอแม่เหียะหรือ เบอร์โทร 081 746 6039 พ่อครูสมานครับผม
ค่ะ นะคะพ่อครูสมานจันทคลักษ์นะคะก็ติดต่อถ้าโรงเรียนไหนหรือหน่วยงานไหนสนใจนะคะก็สามารถที่จะติดต่อกับพ่อครูได้นะคะถือว่าเป็นช่วยกันร่วมกันสืบสานภูมิปัญญาของไทยนะคะซึ่งเป็นชุมชนแม่เหียะนะคะและก็ยังมีอยู่สถานที่เดียวเท่านั้นนะคะในตำบลแม่เหียะที่ยังเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนแล้วก็เป็นการ ทำด้วยมือจริงๆนะคะค่ะท้ายที่สุดนี้นะคะพ่อครูคะโรงเรียนบ้านแม่เหียะสามัคคีนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อครูสมานจันทคลักษ์นะคะปราชญ์ชุมชนแม่เหียะผู้ที่มีรางวัลการันตีถึงครูภูมิปัญญานะคะที่ควรค่าแห่งการยกย่องและก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้บูรณาการในท้องถิ่นเชิงรุก Active Learning ของตำบลแม่เหียะก็ในโอกาสนี้นะคะก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อครูเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ